มาค่ะ เรามาต่อกันในสปอยพฤกษาเพียงรักนะคะ เป็นซีรีส์ที่แบบน่ารักสดใสดูยังไงก็คือไม่มีตรงไหนติดเลย วันต่อมาประธานจิ้นก็โทรมาบอกนางเอกว่าล่าหมียอมให้นางเอกอ่ะเป็น friend of ล่าหมีแล้ว นางเอกก็สุดแสนจะดีใจเพราะว่าเธอเองก็ชื่นชอบแบรนด์นี้มากๆ แถมเธอยังได้เป็นแฟนคลับตัวยงของแบรนด์นี้ด้วย ส่วนพระเอกเขากำลังศึกษาพื้นที่ที่จะปลูกสมุนไพรได้ โดยเอาไปให้นักศึกษาไปช่วยกันหาข้อมูลว่าจะมีพื้นที่ไหนที่ดีที่สุด และพวกเขาก็เจอที่เจ้อเจียง ซึ่งมันตรงกับข้อมูลที่พระเอกได้มาจากรูปปริศนา ที่โพสหาเขาในเว่ยป๋อด้วย หรือมันก็คือรูปที่นางเอกโพสหาพระเอกนั่นแหละ หลังจากนั้นนางเอกที่มุ่งมั่นอยากให้งานของเธอออกมาดีที่สุด เธอจึงขออาสามาเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางของล่าหมี1วัน เพื่อให้เธอรู้สึกคุ้นเคย และนางเอกก็ไม่วายโดนประธานหวังมาตามตอแยอีกด้วย โดยประธานหวังพยายามที่จะแตะอ่างนางเอก นางเอกเลยงัดไม้เด็ดบอกว่าเธอจะไลฟ์สดตอนนี้ เพื่อโฆษณาให้แบรนด์ล่าหมีไปด้วยเลย ประธานหวังที่กลัวการเปิดเผยต่อหน้าสื่อ เพราะเขาเองก็มีความลับเรื่องผู้หญิงอยู่มาก เขาจึงยอมถอยวันนี้ก่อน แต่เขาก็ตามตอแยนางเอกไม่เลิกนะ เพราะว่าเขาอะเล่นส่งกลอนมาเป็นบทกลอนยาวๆให้นางเอกในตอนกลางคืน นางเอกเห็นแล้วก็แทบจะอ้วกเลย ส่วนพระเอกเขาก็แอบคิดถึงนางเอกเหมือนกันนะ เมื่อนางเอกไม่ได้มาป่วนเขาในคาบเรียนแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนใจหายเหมือนกัน แต่แล้วเขาก็ต้องเลิกคิดถึง เพราะว่าถึงตัวไม่มา แต่หัวใจของนางเอกก็มาอยู่ที่เขาอยู่ดี ก็นางเอกเล่นเขียนจดหมายรักแทนใจ บอกเขาว่าวันนี้ไม่เข้าเรียนนะ พระเอกจึงต้องรีบเก็บมันไป เพราะว่ากลัวนักศึกษาจะเห็น ส่วนนางเอกเธอก็มีนัดรับของกับล่าหมี ซึ่งคนที่เป็นคนส่งของก็คือประธานหวังเจ้าเดิม เขามาตามตอแยนางเอกครั้งนึงแล้ว โดนไปครั้งที่แล้วเขาก็ไม่เข็ด ครั้งเนี้ยเขาก็แอบจับมือนางเอกอีก นางเอกก็พยายามบ่ายเบี่ยง แต่ว่าครั้งนี้ประธานหวังเอาจริง เขาบอกกับนางเอกว่าคิดว่านางเอกได้เป็น friend of ล่าหมีเป็นเพราะตัวเองหรอกหรอ จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเขาตั้งหาก และประธานหวังก็จับแขนนางเอกกระชากแล้วก็บอกไม่ให้นางเอกเล่นตัวอีก ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะไม่จ้างนางเอกแล้วก็บอกให้นางเอกอะผิดสัญญา และขณะนั้นพระเอกที่อยู่ตรงนั้นพอดี เขาก็ได้เข้ามาช่วยนางเอก นางเอกรู้ดีว่าการที่เขาทำแบบนี้มันอาจทำให้แผนกของเขาไม่ได้รับทุนจากล่าหมี แต่ว่าพระเอกก็ไม่สน เขาขอช่วยเหลือนางเอกดีกว่า เพราะเขาเองก็ทนไม่ได้เหมือนกันที่มีผู้ชายมาตามตื้อนางเอกไม่เลิกแบบนี้ เขาจึงได้ขู่ประธานหวังไว้ว่าจะทำอะไรก็ให้ระวังกล้องด้วยนะ เพราะที่เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดติดไว้หมดแล้ว การที่เขาจะมาอ้างกับคนอื่นว่านางเอกใช้ตัวเข้าแลกงาน แต่ภาพเนี้ยมันฟ้อง ถ้าคนอื่นมาเห็นเขาก็คงไม่เชื่อในคำพูดของประธานหวัง งานเนี้ยพระเอกเล่นประธานหวังจนอยู่หมัด จนเขาจะต้องยอมถอยจริงๆ นางเอกเองก็แอบซึ้งใจเพราะว่าพระเอกก็น่ารักแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว และแล้วนางเอกก็ได้บังเอิญเห็นจดหมายน้องของเธอเองที่พระเอกแอบเก็บไว้ นางเอกเลยแซวว่าที่แท้แล้วอ่ะเขาก็แอบสนใจเธออยู่ใช่ไหม พระเอกที่กำลังแสดงบทฮีโร่อยู่ เขาจึงขอแก้เขินด้วยการเดินหนีดีกว่า และนางเอกก็ได้ไปสารภาพกับประธานจินว่าเธอมีเรื่องราวกับประธานหวัง และตอนนี้ประธานหวังก็ขู่แล้วด้วยว่าจะยกเลิกสัญญากับนางเอก แล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายด้วย ประธานจิ้นจึงบอกว่าให้นางเอกไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้เขาขอให้นางเอกรับงานต่อไปให้ดีเพราะว่าในงานใหม่เนี้ยนางเอกจะได้ใส่ชุดแต่งงานที่ดีที่สุด นางเอกก็ตื่นเต้นกับงานใหม่แต่เธอเองก็ถูกเซี่ยจือถากถางเพราะว่านางอาจจะมาแย่งชุดนี้ของนางเอก นางเอกเลยได้ขิงใส่นางกลับไปบ้างว่าเธอโพสชุดนี้ลงไปในเว่ยป๋อของเธอแล้วหากเซี่ยจืออยากใส่ก็คงต้องใส่ชุดมือสองรองจากเธอ คือเซี่ยจือโดนเอาคืนซะบ้างเล่นเอานางหน้าหงายไปเลย ส่วนประธานจิ้นนอกจากเรื่องงานแล้วเขาเองก็เอาแต่คิดถึงเจ้าของร่มคันนี้เขาให้เลขาพยายามไปตามสืบว่านางเป็นใคร ทางด้านนางเอกเธอก็เอาชุดเจ้าสาวมาถ่ายงานในห้องแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้เพราะว่าจะอาบน้ำแต่ว่าณตอนนั้นแม่ของเธอโทรมาเมาว่ามีหนุ่มคนนึงมาเช่าโฮมสเตย์ของพวกเราทั้ง1 เดือนไม่รู้เขารวยมาจากไหน ตอนนี้แม่ของนางเอกเลยดีใจมากและหนุ่มที่พูดถึงเนี้ยก็คือพระเอกนั่นเอง เขาก็ยังงงเลยว่าทำไมโฮมสเตย์เนี้ยถึงได้มีชื่อเดียวกับนางเอก และนางเอกก็ได้รับสายจากประธานจิ้นด้วยเพราะว่าประธานจิ้นได้รู้มาว่าประธานหวังมีเส้นสายอยู่เยอะ และเพราะประธานหวังไม่ได้ตัวนางเอกเขาเลยอันธพาลแกล้งนางเอกไม่ให้นางเอกได้งานชุดเจ้าสาวนี้ เธอเองจึงต้องคืนชุดเจ้าสาวนี้ไปและจู่ๆตอนนั้นก็มีคนมาเคาะประตูหน้าห้อง เขาคือพระเอกนั่นเองก็เพราะว่าตอนนี้นางเอกเปิดน้ำจนล้นแล้วมันได้ซึมไปถึงห้องของเขาแล้วเขาจึงขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเพื่อนบ้านมาเห็นพวกเขาทั้งสองคนก็แซวกันว่าผู้ของพระเอกกับนางเอกจะแต่งงานกันแล้วหรอ พระเอกที่แก้เขินไม่ไหวจึงได้ดันตัวนางเอกเข้าไปในห้องทันที นางเอกเองก็แซวเขาเหมือนกันว่ามาหาเธอถึงที่ห้องเลยหรอแต่เปล่าเลยพระเอกมาบอกว่าเธอทำน้ำซึมไปถึงห้องของเขาแล้วเขาจึงได้ขึ้นมาดู แล้วก็จริงนางเอกรีบวิ่งไปปิดก๊อกน้ำแต่เธอดันทำก๊อกน้ำพังเพิ่มอีก โชคดีที่พระเอกไปปิดวาล์วน้ำได้ทัน แต่มันก็ทำให้ตัวนางเอกเปียกปอนไปหมดแล้ว นางเอกจึงอ้อนขอให้พระเอกช่วยปลดซิปให้เธอหน่อยเพราะว่าเธอต้องคืนชุดนี้ให้กับแบรนด์ ซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะพระเอกแทบจะหยุดหายใจเลยทีเดียวเพราะว่าหลังของนางเอกมันขาวนวลเนียนมากจริงๆช่วงนี้นางเอกเลยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆเพราะนอกจากจะถูกกลั่นแกล้งไม่ให้คนมาจ้างงานเธอแล้วเธอจะต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดของห้องพระเอกอีกด้วย แต่นางเอกก็ยังถือคติบริจาคเงินช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ยอมรับงานเล็กๆก็ได้ และงานใหม่ของเธอก็คือการใส่ชุดมาสคอตแล้วก็ต้องไปถ่ายทำที่เจ้อเจียงบ้านเกิดของเธอ นางเอกจึงต้องปลอมตัวใส่หมวกอันใหญ่โตไม่ให้บรรดาชาวบ้านจำเธอได้เพราะเดี๋ยวแม่ของเธอจะรู้เข้า ส่วนพระเอกเขาก็ได้เดินทางมาที่เจ้อเจียงเหมือนกันซึ่งพอแม่ของนางเอกเห็นแล้วนางก็รู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นแผ่นหลังของพระเอกที่ไหนมาก่อนนะ ซึ่งที่พระเอกมาที่เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะมาศึกษาสมุนไพรหายากเพราะที่เจ้อเจียงมันมีทั้งดินลมน้ำแล้วก็ฟ้าอากาศเหมาะสมในการปลูกสมุนไพรนี้สุดๆส่วนแม่ของนางเอกก็ไปหาเลยว่าพระเอกอาจจะเป็นแฟนของนางเอกก็ได้เพราะพระเอกเป็นถึงศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่นางเอกบอกอายุก็น้อยแถมหล่ออีกต่างหาก แม่ของนางเอกก็อยากได้ลูกเขยแบบนี้เลย ส่วนนางเอกเธอก็โดนผู้กำกับแกล้ง ก็งานนี้เธอต้องใส่ชุดมาสคอตกลางแดดร้อนๆ และไม่ว่านางเอกจะทำอะไร ผู้กำกับก็ไม่เคยพอใจเลยสักครั้ง เขาบอก cut เป็นสิบสิบ take กว่าจะได้ก็เลยเอาทีมงานมาบ่นเลย แต่ว่านางเอกก็ไม่บ่น เธอสู้ร้อนแค่ไหนเธอก็ไม่หวั่น และแล้วตอนนั้นหลี่เจี้ยนก็ได้มาที่เจ้อเจียงด้วยเหมือนกัน เขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทแผนกพฤกษาศาสตร์ แล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระเอกด้วย เขาได้เจอนางเอกครั้งแรกเขาก็รู้สึกว่านางเอกน่ารักจัง เขาจึงแอบถ่ายรูปนางเอกไปหลายช็อตเลย และเขาก็ได้เข้าไปขอทำความรู้จักกับนางเอก ส่วนนางเอกก็เอาแต่คอยหลบชาวบ้าน ก็เธอกลัวว่าชาวบ้านจะจำได้แล้วก็ไปบอกพ่อแม่ของเธอ เธอจึงต้องคอยใส่หัวมาสคอตตลอดเวลา ส่วนหลี่เจี้ยนเขาก็ได้มาพักที่เหมยเหรินโฮมสเตย์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเขาได้ตามพระเอกมาดูงานนั่นแหละ ตอนนี้เขามาตามตือพระเอกตลอด เพราะเขารู้ว่าพระเอกจะมาศึกษาสมุนไพรหายากที่นี่ แม่ของนางเอกก็รู้สึกว่าทำไมถึงมีแต่หนุ่มๆหน้าตาดีมาพักที่นี่พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หากหนึ่งในนี้คือลูกเขยของนางก็คงดีไม่ใช่น้อย ซึ่งณตอนนั้นนางเอกได้โทรคุยกับแม่ของเธอ และกำลังจะเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้าน แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงของพระเอกเล็ดลอดเข้ามาในมือถือ เธอก็รู้ว่านี่พระเอกพักโฮมสเตย์ของเธอเหรอ นางเอกเลยใส่เกียร์หมาวิ่งหนีสุดชีวิต เพราะว่ากลัวว่าความลับจะแตก เธอเลยต้องมานอนที่บ้านเก่าแทน ซึ่งที่เนี่ยมันทั้งมืดทั้งอับ นางเอกกลัวผีแทบตาย แต่แล้วจู่ๆพระเอกก็โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง นางเอกที่กลัวอยู่แล้วเลยเผลอกอดเขาทันที ก็พระเอกได้ยินเสียงของนางเอกจากโทรศัพท์ของแม่ของเธอเหมือนกัน เขาเลยได้ออกตามหานางเอกมาถึงที่นี่ นางเอกเลยอ้อนเขาแล้วขอให้เขามาเป็นแฟนปลอมๆของเธอได้ไหม แต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมใจอ่อนเลย ส่วนคืนนั้นนางเอกเลยต้องนอนที่นี่จริงๆ โชคดีที่เทียนเทียนก็มาอยู่เป็นเพื่อนของนางเอกเหมือนกัน และนางก็แอบเห็นว่าพระเอกแอบเอาสมุนไพรมาให้นางเอก แบบนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกคงจะมีใจให้นางเอกบ้างนะ แล้วก็จริง นางเอกเลยมีกำลังใจจะเดินหน้าจีบพระเอกเต็มที่ รุ่งเช้านางเอกที่ต้องถ่ายทำงานต่อ แต่ว่าบังเอิญแม่ของเธอกับพระเอกเดินมาตรงนั้นพอดี นางเอกจึงรีบใส่หัวแมสคอตแทบไม่ทัน พระเอกที่รู้ทันทุกอย่างก็รีบบอกแม่ของนางเอกให้เดินเลี่ยงไปอีกทาง เพราะว่าเขาจะช่วยเหลือนางเอก นางเอกที่แทบหัวใจจะวายรู้สึกขอบคุณพระเอกเหมือนกันที่เขาได้รู้งานมากขนาดเนี้ย และเมื่อพระเอกกำลังจะเดินขึ้นเขา หลี่เจี้ยนก็มาป่วนเขาแล้วขอตามไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วหลี่เจี้ยนไม่ได้ตามไปช่วยนะ แต่เขากลับให้พระเอกยุ่งมากขึ้น เพราะว่าตอนนั้นพระเอกกำลังจะตีเนียนว่าตัวเองเป็นนักท่องเที่ยว อยากขึ้นเขาชมธรรมชาติ แล้วก็ให้ชาวบ้านพาเดินดูหน่อย เพราะไม่งั้นเขาอาจจะหลงได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะปีนเขาเพื่อไปศึกษาสมุนไพรนั่นเอง แต่ว่าหลี่เจี้ยนกลับเปิดเผยว่าเขาคืออาจารย์จะมาศึกษาสมุนไพร แค่นั้นแหละ ชาวบ้านที่กำลังจะพาไปดู ก็ปิดประตูบ้านทันที ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะว่าเคยมีคนมาศึกษาสมุนไพรแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีใส่พวกชาวบ้าน พวกเขาเลยเข็ด ทางด้านนางเอก นอกจากเธอจะโดนผู้กำกับกลั่นแกล้งแล้ว แต่ถึงยังไงเธอก็ทนได้ แต่ว่าชาวบ้านก็โดนผู้กำกับเอาเปรียบเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีการเช่าพื้นที่ตรงนี้ถ่ายทำ2วัน แต่ว่าผู้กำกับกลับจ่ายค่าเช่าแค่1วัน นางเอกเลยพูดเกลี้ยกล่อมว่าให้เอาค่าล่วงหน้าของเธอเอาไปให้ชาวบ้านคนนี้เถอะ แล้วก็ขู่ว่าหากไม่ให้เธอจะเอาคลิปที่ผู้กำกับทำงานช้าไปโพสต์ ผู้กำกับเลยต้องยอม และต่อมาเมื่อนางเอกเห็นพระเอกเดินเข้ามาในหมู่บ้าน เธอก็เข้าไปหยอกเย้าพระเอก จีบเขาอย่างนั้นจีบเขาอย่างเงี้ย จนพระเอกค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เธอ นางเอกเลยคิดว่านี่ตกลงเธอจีบเขาติดแล้วหรอ ทำไมเขาถึงรุกเธอกลับล่ะ นางเอกเลยหลับตาพริ้มเพราะคิดว่าเขาจะมาจุ๊บเธอ แต่ว่าที่ไหนได้ เขากลับเอาแอปเปิลยัดเข้าไปในปากของนางเอกแทน ส่วนตัวเขาก็ไปศึกษาสมุนไพรต่อ เพราะที่เจ้อเจียงมันมีดินที่เหมาะกับการปลูกสมุนไพรมาก ทางด้านประธานจิ้นเขาก็เอาแต่คิดถึงเทียนเทียน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเทียนเทียนคือเพื่อนสนิทของนางเอก แล้วก็อยู่ใกล้เขาแค่เอื้อมเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้เทียนเทียนกำลังปลอบนางเอกอยู่ ก็นางเอกโดนพระเอกปฏิเสธมาตั้งหลายรอบแล้ว ตอนนี้เธอชักท้อใจขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเทียนเทียนก็ให้กำลังใจว่าให้ทำในสิ่งที่พระเอกต้องการสิ และพอนางเอกนึกขึ้นมาได้ว่าพระเอกกำลังตามหาสมุนไพรอยู่บนเขานี่นา เธอเองก็รู้ทางบนเขาดี ดังนั้นแล้วเธอจะขออาสาช่วยเขาครั้งนี้ และจากนั้นในเมื่อเธอยังกลับบ้านไม่ได้ เธอจึงต้องไปอาบน้ำที่ริมธารก่อน แต่ว่าจู่ๆพระเอกก็เดินมาแถวนั้นพอดี ประจวบเหมาะกับที่ฝนก็ตก ซึ่งตอนนั้นนางเอกหน้าสดมาก นางเอกไม่อยากเจอเขานางเลยต้องหลบฝนก่อน แต่ว่ากลับมาหลบฝนที่เดียวกับพระเอกเข้าไปอีก นางเอกที่หน้าสดมากๆใช่ไหม เลยอายเพราะคิดว่าตัวเองไม่สวย แต่พอเธอนึกขึ้นมาได้ว่า ปกติแล้วนางเอกจะแต่งหน้าเต็มตลอด แต่ครั้งนี้เธอหน้าสด พระเอกคงจำเธอไม่ได้หรอก นางเอกเลยดัดเสียงแล้วก็แกล้งปลอมตัวเป็นนางไม้ โอ้โหแม่เจ้า นางเอกคิดได้ยังไงที่ปลอมตัวเป็นนางไม้ แต่ว่าครั้งนี้จากพระเอกที่ตีหน้าขรึมตลอดเวลา ก็ทำให้พระเอกหลุดยิ้มออกมาได้เลย ซึ่งนางเอกก็ยังคงไม่รู้ตัวนะ เธอยังคงแกล้งปลอมตัวเป็นนางไม้แล้วก็บอกทางพระเอกว่าไปหาสมุนไพรยังไง และจากนั้นเธอก็รีบจากไป แต่นางเอกดันทำเสื้อของเธอร่วง พระเอกจึงเรียกว่าหวีเหมยเหรินเธอทำเสื้อร่วงนะ นางเอกที่ยังไม่รู้ตัวก็ได้รีบกลับมาเก็บ แต่พอนึกขึ้นมาได้ เธอกลับอายมากที่พระเอกรู้แล้วหรอว่าเป็นเธอ เธอขอตายตรงนี้ได้ไหม พระเอกรู้ตั้งนานแล้วทำไมไม่บอก ปล่อยให้เธอหน้าแตกอยู่คนเดียว ซึ่งที่พระเอกยิ้มออกมาได้ก็เป็นเพราะว่านางเอกทำตัวน่ารักใส่เขานั่นแหละ ส่วนนางเอกก็อายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี นี่ตลอดเวลาเขาจำเธอได้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ นางเอกจึงขอลุยไปหาเขาที่โฮมสเตย์ของตัวเอง ในเมื่อตอนนี้ทางโล่งแล้ว พ่อแม่ก็ไม่อยู่ น้องชายก็ไม่สน เธอจึงไปหาเขาแล้วก็ไปตกลงกับพระเอกว่า เธอจะยอมเป็นไกด์ให้กับเขา แต่แล้วจู่ๆพ่อกับแม่แล้วก็น้องชายก็ได้เข้ามา นางเอกที่ตกใจจึงได้ล้มทับใส่พระเอกณตอนนี้ทุกคนต่างก็เห็นว่านางเอกนอนอยู่บนตัวของพระเอก นี่ตกลงแล้วพวกทั้งสองคนเป็นอะไรกัน นางเอกจึงรีบลุกขึ้นมา และในเมื่อได้จังหวะพอดี เธอเลยเปิดเผยตัวไปเลยว่าเขาคือแฟนของเธอ ซึ่งตอนแรกแม่ของนางเอกก็ดูจะไม่เชื่อ ก็พระเอกทำตัวเกรงใส่นางเอกสักขนาดนั้น แล้วเขาก็ไม่ยอมเล่นละครเป็นแฟนปลอมๆของนางเอกด้วยนะ แต่นางเอกก็ส่งสายตาว้าวอนว่าเธอจะยอมเป็นไกด์ให้กับเขาหากเขายอมเป็นแฟนเธอ พระเอกจึงได้แต่ทอดถอนใจแล้วก็บอกว่าเขาเองคือจวงอีแฟนของนางเอก แค่นั้นแหละ ทุกคนต่างก็เฮกันทั้งบ้าน เพราะแม่ของนางเอกก็อยากได้พระเอกมาเป็นลูกเขยอยู่แล้ว ส่วนนางเอกที่โดนแม่บังคับให้มีแฟน เธอก็ได้มีแฟนสมใจสักที แต่ว่าพระเอกกลับแอบเซ็งที่ต้องมาเล่นละครอะไรแบบนี้ และนางเอกก็ลากพระเอกมาคุย มาเคลียร์กันว่าเธอจะยอมเขาเอง ซึ่งนางเอกก็แอบจิกกัดเขาเบาๆด้วยนะ ว่าจะให้เธอเป็นฝ่ายลุกก่อนทุกครั้งก็ไม่ไหวนะ เธอก็ขอให้พระเอกเป็นฝ่ายเริ่มก่อนบ้างสิ ซึ่งพระเอกที่สุดแสนจะเย็นชาก็ได้ทำหน้านิ่งใส่ แต่ว่าคำพูดของเขากลับตรงกันข้าม เขาได้นัดแนะให้นางเอกไปเดินเขากับเขาก็ได้ ซึ่งณตอนนี้นางเอกก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เธอจึงไปฉลองด้วยการดื่ม แต่ว่าดื่มน้ำเปล่านะ ซึ่งหลี่เจิ้นก็เห็นว่านางเอกน่ารักดี เขาจึงขอมาดื่มกับนางเอกด้วย แล้วเขาก็ขอทำความรู้จักกับเธอ และพอพระเอกมาเห็นเข้าพอดี หลี่เจิ้นจึงถามว่านี่ตกลงพระเอกกับนางเอกเป็นแฟนกันจริงๆหรอ แล้วพวกคุณทั้งสองคนรู้จักกันได้ยังไง ก็เขาเองไม่เคยเห็นพระเอกสนใจเรื่องอื่นเลยนอกจากต้นไม้ ส่วนเทียนเทียนนางก็มาแซวนางเอกว่าตกลงแล้วพระเอกยอมเป็นแฟนของเธอแล้วหรอ นี่นางพลาดเรื่องเด็ดอะไรไปหรือเปล่า ส่วนเรื่องของเทียนเทียนเอง ประธานจิ้นเขาพยายามที่จะสเก็ตรูปเหมือนของเทียนเทียนออกมา เพื่อจะตามหานางในฝันให้ได้ แต่รูปที่เขาวาดกลับทำเอาเลขาของเขาปวดหัว เพราะว่ารูปมันช่างน่าเกลียดไม่ตรงกับตัวจริงเลย ต่อมานางเอกก็ทำตามคำสัญญา เธอได้พาพระเอกไปขึ้นเขา แต่ว่าวันนี้ฝนมันจะตก เธอเลยต้องพาเขากลับบ้านก่อน เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อกับแม่ของนางเอกก็เตรียมกับข้าวเลี้ยงลูกเขยอย่างดี จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสัมภาษณ์พระเอกกันใหญ่ ว่ารู้จักนางเอกได้ไง แล้วทำไมเขาถึงชอบนางเอกได้ เพราะนางเอกอะดูเหมือนจะมีข้อเสียเยอะมากนะ ครั้งนี้พระเอกเล่นได้เนียน เนียนจนคิดว่าเขาอะคิดจริงๆหรือเปล่า ก็เขาบอกว่าที่เขาชอบนางเอกเป็นเพราะว่านางเอกดูเป็นคนตรงๆแล้วก็ง่ายๆ เจอปัญหาอะไรก็ทุ่มสุดกำลังไม่เคยยอมแพ้ นางเอกถึงกับอึ้งว่านี่เขาคิดว่าเธอเป็นคนแบบนี้จริงๆหรอ ส่วนนางเอกเธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่าพระเอกได้แอบชอบเธอแล้ว เพราะว่าตอนนี้เธอได้แกล้งพระเอกด้วยการตักอาหารที่พระเอกไม่ชอบให้เขาเสียเต็มจาน แต่กลับบอกกับพ่อแม่ว่าเธอรู้ใจพระเอกอย่างสุดๆว่าพระเอกชอบกินของพวกนี้ ซึ่งในอดีตตอนที่นางเอกเรียนอยู่ นางเอกแอบเห็นว่าเขาไม่ชอบกินอะไรบ้าง ครั้งนี้เธอเลยขอแกล้งเขาให้สะใจเล่น และต่อมาพระเอกก็โชว์ skill การเป็นพ่อบ้านที่ดี เขาเพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาการศึกษา แถมยังทำงานบ้านเก่งอีกด้วย น้องชายของนางเอกก็แซวว่านางเอกก็จบด็อกเตอร์เหมือนกันทำไมไม่เห็นเหมือนพระเอกเลย จากนั้นแม่ของนางเอกก็เอารูปสมัยเด็กของนางเอกให้พระเอกดู นางเอกเห็นแบบนี้แล้วก็รีบกันพระเอกออกไปเลย ก็เธอไม่อยากให้เขามาเห็นว่าเธอหน้าตาขี้เหร่แค่ไหนตอนเด็กๆ กว่าที่นางเอกจะสวยได้เหมือนปัจจุบันเนี้ยก็แทบแย่ เธอจึงไม่ยอมให้เขาเห็นหน้าของเธอหรอก และแม่ของนางเอกก็ขอให้นางเอกไปร่วมงานลูกของน้าหวังแทน โดยให้นางเอกพาพระเอกไปด้วย ก็แม่ของนางเอกมีแผน นางหวังว่าจะให้นางเอกไปเปิดตัวแฟนต่อหน้าทุกคนในหมู่บ้าน คนอื่นจะได้รู้ว่าที่นางเอกจบด็อกเตอร์ทั้งสวยทั้งฉลาดก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วนางเอกไม่อยากไป เพราะว่างานนี้เธอต้องไปเจอเพื่อนเก่าๆที่เคยถากถางเธอตั้งแต่สมัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอขี้เหร่ แต่ในเมื่อเธอปฏิเสธแม่ไม่ได้ เธอเลยลองเข้าไปหยั่งเชิงพระเอกว่าจะไปกับเธอหรือเปล่า แต่ว่าคำตอบที่ได้ก็คงไม่ต้องเดา คือพระเอกอะไม่ไป เขาแสดงละครเป็นแฟนของนางเอกต่อหน้าพ่อแม่แล้วก็แทบจะไม่ไหว นี่ยังต้องไปแสดงละครต่อหน้าคนอื่นอีก เขาจึงขอไม่รับปาก ต่อมาประธานจิ้นก็โทรหานางเอก ให้นางเอกช่วยโพสต์รูปวาดเพื่อตามหาผู้หญิงในภาพให้หน่อย ซึ่งรูปภาพเนี้ยมันก็คือรูปของเทียนเทียนนั่นเอง แต่ขนาดเจ้าตัวอย่างเทียนเทียนเห็นภาพเนี้ยแล้วอ่ะก็ยังบอกเลยว่ารูปใครอะน่าเกลียดจัง ส่วนนางเอกก็ไลฟ์สดเปิดสวนองุ่นต่อไปเลย เพราะว่าเธออยากจะช่วยเทียนเทียนอะโปรโมทสวนองุ่นนี้ด้วย ต่อมาน้องชายของนางเอกก็เอารูปเก่าๆกับไดอารี่ของนางเอกมาให้พระเอกดู เพราะเขารู้ดีว่าหากนางเอกไปงานเลี้ยงคนเดียว เธอจะต้องโดนเพื่อนล้อแน่ๆ เขาจึงมาขอร้องพระเอกให้เห็นใจว่านางเอกต้องผ่านอดีตในสมัยเด็กที่เลวร้ายยังไงมาบ้าง เธอโดนล้อว่าขี้เหร่มาตลอด แล้วก็จริงเมื่อนางเอกมาถึงในงานนี้ เพื่อนเก่าๆก็รุมว่านางเอกว่าเก่ง ถึงขนาดเป็นด็อกเตอร์แล้วแต่กลับไม่มีแฟนสักคน แต่ว่ายังไม่ทันรอได้เท่าไหร่ พระเอกก็ปรากฏตัว เขาได้บอกว่าเขาคือแฟนของนางเอกต่อหน้าทุกคน นางเอกเองก็ตกใจเหมือนกันที่เขามาในงานแบบนี้ แต่ว่าก็ดีใจไม่น้อยที่สุดท้ายแล้วอ่ะ เธอก็แก้แค้นเพื่อนๆได้สำเร็จ ส่วนเซี่ยจือก็แอบอิจฉานางเอกอยู่ไกลๆ เพราะว่านางเพิ่งมารู้ว่านางเอกกับพระเอกเป็นแฟนกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าพระเอกเป็นแฟนปลอมๆของนางเอกเท่านั้น และในงานนี้พระเอกก็เล่นได้เนียนอีกแล้ว เขาทั้งรักทั้งห่วงนางเอก ตีเนียนจนนางเอกเริ่มคิดว่าเป็นความจริงหรือเปล่าเนี่ย และเมื่อตอนที่นางเอกเผลอดื่มเหล้า เธอจึงสลบคาโต๊ะไปเลย ซึ่งพระเอกก็รู้แล้วใช่ไหมว่านางเอกแพ้แอลกอฮอล์ เขาจึงได้อุ้มนางเอกกลับบ้านทันที เขาได้แสดงความรักที่มีต่อเธอต่อหน้าทุกคน แต่พอพ้นสายตาทุกคนแค่นั้นแหละ เขาก็แทบจะเหวี่ยงนางเอกลงอาจจะอ้อมกอด ก็นางเอกไม่ได้ดื่มเหล้าจริงๆซะหน่อย ตอนนี้นางเอกเลยแซวพระเอกว่านี่เขาเริ่มจะชอบเธอขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม เธอพอจะทำนายได้นะ ส่วนพระเอกก็บอกว่าหากนางเอกทำนายได้ก็ให้ทำนายไปเลยว่าพรุ่งนี้เธอจะตื่นสายไหม เพราะว่าเขาจะนัดกับเธอขึ้นเขาตอน7 โมง และเขาก็ได้แก้แค้นนางเอกกลับด้วยเรื่องที่นางเอกเอาผักที่เขาไม่ชอบมาให้เขากิน ตอนนี้ในเมื่อเขาได้อ่านไดอารี่ของนางเอกแล้ว เขาจึงรู้ว่านางเอกอะไม่ชอบกินขนมไหว้พระจันทร์ไส้โง่หญิง เขาจึงไปบอกให้หลี่เจี้ยนไปซื้อให้นางเอก พอนางเอกได้เห็นดังนั้นก็รู้เลยว่าเธอโดนพระเอกเล่นงานเข้าซะแล้ว ดังนั้นแล้วเช้าวันต่อไปเธอจะต้องเอาคืนให้ได้แน่ๆ